ชื่อบุตรนะคะ วันวรีสัพพกุลโลดบุตรเป็นครูสอนโยคะแนว Interval โยคะซึ่งเป็นโยคะแนวเร็ว แล้วก็บุตรก็เป็นเจ้าของเพจชื่อว่าเพจ Healthy Living by บุตรนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่แชร์ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ การทานตามหลัก Food Combination คร่าวๆ ก็คือผลไม้แยกจากอย่างอื่น ของเหลวย่อยเร็วสุดนะคะ เราจะไม่ทานรวมกับอาหาร ของเหลวทานก่อน ดื่มน้ำก่อน ยี่สิบ นาที แล้วค่อยทานอย่างอื่น แล้วผลไม้ก็มีเป็นสี่ประเภทอีก ประเภทแรกคือผลไม้ที่มีน้ำเยอะก็คือพวกเมลอน แตงโม แคนตาลูป อะไรพวกนี้นะคะ ประเภทที่สองคือผลไม้หวาน กล้วย มังคุดที่มีรสชาติหวานนะคะ มะม่วงสุกอะไรแบบนี้นะคะ sub-acid หรือผลไม้กึ่งเปรี้ยวกึ่งหวาน คือพวกที่กึ่งๆอะค่ะก็อย่างเช่นแอปเปิลองุ่น ประเภทสุดท้ายคือประเภทเปรี้ยวหรือ acid คือประเภทที่เป็นกรด เช่น สับปะรด มะนาว เสาวรสอะไรพวกนี้ค่ะ การรวมก็คือเมลอนเนี่ยมันมีน้ำเยอะสุด แล้วก็จะทานเมลอนก่อนอาหาร ก่อนผลไม้อย่างอื่น หรือว่าก่อนอาหารอย่างอื่นนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วส่วนผลไม้หวานกับ sub-acid เนี่ยสามารถทานด้วยกันได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร วิธีการจำง่ายๆก็คือผลไม้ที่มีรสชาติคล้ายกันนะคะ ทานร่วมกันได้ ตัวอย่างมื้ออาหารของบุตรก็จะเป็นเช้าเป็นผลไม้กลางวันเป็นแป้งกับผัก หรือแป้งกับผักกับโปรตีนจากพืช โปรตีนจากพืชเช่นพวกถั่ว ถั่วที่เป็นเลกูมอะค่ะ ควรเป็นโปรตีนเชิงซ้อนหนึ่งชนิดเท่านั้น คือเราจะไม่ทานไข่ปนกับปลาหรือไข่ปนกับไก่ เราจะทานไข่กับผัก ปลากับผัก ไก่กับผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆบุตรเป็นเด็ก คือตอนเด็กๆอะค่ะ เป็นเด็กอ้วนขี้เหร่ ไม่มีความมั่นใจเลย แล้วก็ไม่มีใครไม่ค่อยมีเพื่อน พอเข้ามหาลัยก็ไม่มีคนจีบ เพราะว่าไม่สวย เหมือนเป็นคนมีปัญหามาตลอด แล้วทำให้คิดว่าชีวิตเนี้ยต้องดูแลตัวเองไปตลอดชีวิต ดังนั้นห้ามป่วย แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วออกกำลัง ถ้าเราป่วย มันไม่ใช่เราคนเดียวที่เดือดร้อน คนที่เรารักทุกคนจะเป็นทุกข์และจะจะเดือดร้อน ดังนั้นบุตรอะอยากให้อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนใส่ใจกับสุขภาพ ที่บุตรเลือกโยคะ เพราะว่าโยคะอย่างที่บอกว่ามันมีมันเป็นทั้งการออกกำลังและเป็นการรักษาไปในตัว บุตรไม่อยากไปหาหมอ และให้หมอมาบอกให้บุตรมาเล่นโยคะ คือนึกออกปะคะ คือคนเป็นออฟฟิศซินโดรมเขาต้องไปหาหมอ พอไปหาหมอเสร็จหมอจะส่งไปกายภาพบำบัด นักกายภาพบำบัดจะส่งกลับมาที่โยคะ คือสุดท้ายแล้วทุกคนต้องกลับมาเล่นโยคะอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่เล่นแล้วเราไม่ต้องไปหาหมอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดูแลสุขภาพนะคะ มันก็มีแค่มีอาหารออกกำลัง แล้วก็มีเรื่องของจิตใจ แน่นอนทุกอย่างสำคัญหมดนะคะ จิตใจสำคัญมาก พยายามอย่าเครียด สงบจิตสงบใจแล้วก็มีความสุขกับตัวเอง อาหารเนี่ยนะคะ อาหารนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกคนควรจะใส่ใจอาหารมากๆนะคะ เราไม่มีเวลาออกกำลัง อย่างน้อยเราทานอาหารดี เราก็ยังมีสุขภาพดีได้นะคะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าอาหารอะไรดีใช่ป่ะคะ ถามตัวเองค่ะว่าเรารู้ไหมว่าอาหารที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นคุณจะทานอาหารที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ทานผักผลไม้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากทานแป้งก็ทานเป็นข้าวกล้องไปเลย ส่วนการออกกำลังเลือกกีฬาที่ตัวเองชอบ เลือกที่ตัวเองถนัด แล้วให้แน่ใจว่ายืดเส้นเสมอนะคะ เพราะไม่งั้นไม่ว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่ โอเค เราออกกำลังกาย เราเล่นเวท เราได้ความแข็งแรงนะคะ แต่ความแข็งแรงจะไม่แข็งแรงจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีความยืดหยุ่น ดังนั้นถ้าเล่นเวทก็ต้องคลายด้วย ต้องคลายเสมอ บุตรถึงเลือกที่จะฝึกโยคะ และโยคะก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าโยคะมันคือการออกกำลังกาย ไอการยืดเส้นช้าๆ ไม่ได้ใช้แรง น่าเบื่อ ลอง interval โยคะค่ะ เพราะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเร็ว ไม่น่าเบื่อและสนุกแน่นอน และคุณจะได้ทุกอย่าง แล้วเราก็มาดูแลสุขภาพกันนะคะ